คลิปนี้นะครับมาดูรีวิวกันครบๆเลยนะครับ เริ่มต้นจากอันดับแรกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปั๊มนะครับปั๊มน้ำตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำฉีดกระจกรถยนต์นะครับ ตรงนี้ผมก็จะตัดเป็นผ้านะครับทำเป็นกรองไว้นะครับตัวเดิมๆของมันเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของตัวแบบนี้นะครับ ถ้าพี่ๆเอาไปใช้กับถังน้ำดื่มนะตัวนี้พี่ๆใช้สามารถใช้เลื่อยเนี่ยตัดตรงนี้ออกได้เลยนะครับไม่มีผลต่อการดูดนะนะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้ใช้กับถังน้ำดื่มก็นะครับก็ใส่กรองไว้หน่อยนะครับเดี๋ยวพวกเศษหินมันไปขัดกับใบพัดนะจะทำให้ใบพัดไม่หมุนหรือว่าใบพัดแตกได้นะครับก็จะมีผลนะครับอันนี้ก็จะเป็นท่อน้ำนะครับแล้วก็มีสายไฟนะครับ ผมก็จะใช้เป็นท่อหดนะครับเข้ารัดเป็นคู่กันมานะครับสายไฟเนี่ยก็มีส่วนสำคัญนะต้องเลือกสายไฟที่มีขนาดใหญ่พอสมควรถ้าเราใช้สายไฟเส้นเล็กๆเนี่ยนะครับปั๊มมันก็ทำงานไม่ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับเพราะว่ามันเป็นไฟโวลต์ต่ำนะครับตัวนี้ผมก็จะลงเป็นกาวนะครับกันน้ำไม่ให้เข้านะฮะตัวนี้ก็สามารถลงไปแช่น้ำได้นะครับ ผมก็จะเข้า ท่อหดนะครับรัดคู่กันเป็นระยะระยะนะยาวสี่เมตรนะครับไปถึงนู่นนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของปั๊มนะผ่านการสั่งงานของรีโมทนะครับ นะได้ยินเสียงไหมครับ กดติด กดดับนะครับอันนี้ก็จะเป็นการทำงานของปั๊มผ่านการสั่งงานของรีโมทนะครับสายก็จะยาวนะยาวสี่เมตรนะครับถ้าเราสายใช้สายยาวกว่านี้นะครับไฟแรงไฟก็จะตกปั๊มมันก็จะทำงานไม่เป็นไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ ตัวนี้นะครับก็เราก็จะมาเข้า หัวเป็นหัว จี เอ็กซ์ สิบสอง นะครับสี่ pin นะฮะ อันนี้ก็จะมีแยกมานะครับเป็นสายคีบแบตยาวขนาด หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับสอดใต้ฝากระโปรงรถนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นไฟสีแดงบางไฟบางตัวก็จะเป็นไฟสีฟ้านะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นของลูกค้า สั่งทำนะครับก็มีไฟสีแดงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Mark แปดนะครับสำหรับ Mark เจ็ดนะครับ ก็ ที่มีพี่เขาประมูลได้นะครับก็ส่งไปประจำการที่น่าจะเป็นสปปลาวนะครับ เพราะว่าส่งไปที่ Cargo Express ที่ จังหวัดอุบลนะครับแล้วก็เหมือนบอกให้ส่งต่อไปนะครับไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะอันนี้เดาเอานะครับ อ่ามาครับมาดูนะต่อนะครับอันนี้เราเข้าหัว จี เอ็กซ์ เอ่อ G โทษทีครับเป็น จี เอ็กซ์ สิบหกไม่ใช่ จี เอ็กซ์ สิบสอง ถ้า จี เอ็กซ์ สิบสอง มันจะเล็กไปครับต้องเป็น จี เอ็กซ์ สิบหก นะครับก็เข้าสี่ pin เข้าไปในข้างในนะครับแล้วก็มีปุ่มเปิดปิดตรงนี้นะสายน้ำ อ่าตัวกล่องนะครับอันนี้ผมอ่าเดิมเนี่ยมันจะเป็นกล่องสีเหลืองนะก็พ่นสีดำนะนะครับแต่ว่าฝีมือการพ่นเนี่ยผมก็อาจจะไม่เนียนเท่าไหร่นะแล้วก็ตัวโมเดลเนี่ย เลือกเป็นอ่าตัว Iron Man สีแดงนะครับ Iron Man รุ่นนี้โมเดลรุ่นนี้จะมีสองสีคือสีแดงกับสีฟ้านะครับแต่ตัวสีฟ้าเนี่ยจะไม่ค่อยมีคนนิยมมากนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นแผ่นโซลาร์เซลล์นะครับเมื่อมันโดนแสงมันก็จะโยกหัวนะครับแต่ว่ามันจะมีบางตัวนะสำหรับที่พี่ๆได้ไปแล้วมันโดนแสงแล้วไม่โยกก็มีนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีวงจรมันพังนะครับอันนี้มันพังมาจากโรงงานนะผมก็บางทีเนี่ยผมก็ไม่ไม่ได้แบบไปไปซ่อมอะไรให้มันเนาะนะครับเพราะว่า มันจะมีกลผมเอากลไกใส่ไปใต้นี้นะครับยังไงมันก็อาจจะกลไกนี้อาจจะพังแต่ว่าพอมันสั่นสะเทือนเนี่ยยังไงหัวมันก็โยกนะครับในตัวหูนะครับตัวนี้จะเป็นขั้นตัวอ่าตัวนี้จะเป็นข้างหน้านะครับ อ่านะครับ ตัวกระบอกปืนนะ ตัวกระบอกปืนก็จะเป็นสั่งปริ้น สาม ดี มานะครับ ระหว่างตัวนี้ก็สามารถมันจะแน่นหน่อยนะครับ สามารถถอดออกได้ ตรงนี้ถ้ามีพวกเศษอะไรไปอุดตันก็หมุนหมุนออกได้หมุนล้างได้นะครับเวลาถอดก็เอามือจับตรงนี้แล้วก็ดึงตรงนี้ออกนะครับ ดึงแรงๆมันจะแน่นหน่อยนิดนึงนะครับ แล้วก็ไอหัว จี เอ็กซ์ เนี่ยก็ถอดออกได้นะครับ สามารถถอดเก็บได้เก็บแต่กล่องแยกกันนะครับ แต่ว่าถ้าไม่จำเป็นผมก็ไม่อยากจะให้ถอดเข้าถอดออกนะครับ เพราะว่าหนึ่งจุดหมุนตรงนี้มันจะหลวมนะครับ แล้วก็ไอหัวน้ำเนี่ยเวลาเราเราถอดสายออกบ่อยๆเนี่ยมันจะหลวมทำให้มีน้ำรั่วออกตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ผมออกแบบมาให้มันให้มันแน่นแล้วมันล็อกนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น มอเตอร์ตัวนี้ตัวสีดำๆนะเป็นมอเตอร์ servo นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะสั่งสีดำมา มีทั้งสีดำแล้วก็สีฟ้านะครับ แล้วแต่ว่าล็อตมันจะมาแบบไหนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโมเดลที่ที่มาพร้อมฐานเนาะนะครับ ซึ่งกำลังรูปร่างกำลังขนาดพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูการทำงานนะครับ หมุนซ้ายหมุนขวานะครับ โยกปืนขึ้นปืนลงด้วยนี้นะครับ <coughs> ก็ปรับองศาปืนได้ตรงนี้นะครับ ปรับขึ้นปรับลงจะปรับยกไว้ฉีดขึ้นบนก็ได้นะครับ อันนี้นะครับ ก็การใช้งานผมก็มีคลิปรีวิวเนาะก็ คิดว่า น่าจะใช้งาน ไม่ไม่ยากนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เป็น Mark แปดแล้วนะครับ ลูกค้าสั่งทำเนาะนะครับ Mark เจ็ดส่งไปประจำการที่สปปลาวเนาะก็ถ้าอยู่พี่ๆอยู่สปปลาวจริงๆก็นะครับฝากฝากประชาสัมพันธ์นะฮะถ้าพี่น้องสปปลาวก็นะครับสามารถที่จะออเดอร์สั่งทำได้นะครับ แต่ว่า ถ้าต้องส่งข้ามไปนะผมไม่รู้ว่าค่าส่งเนี่ยที่สปปลาวถ้าต้องส่งไปที่สปปลาวโดยตรงนะนะครับแต่ว่าถ้าต้องส่งไปที่ที่ เอ็กซ์เพรสอยู่ที่จังหวัดอุบลก็โอเคเนาะค่าส่งก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับเรามาทดสอบยิงฉีดน้ำกันนะครับ นะครับก็สเปคเดียวกับตัวอื่นๆนะครับอุปกรณ์เดียวกันนะฮะปั๊มน้ำตัวเดียวกันฉีดน้ำก็แรงประมาณ หกถึงเจ็ด เมตรนะครับ น้ำก็พุ่งแรงเลยนะครับ